วันอังคารตรงกับวันอังคารจดเจ็นเนาะตรงกับวันอังคารวันนี้วันอังคารเนี่ยนะคือหวยออกวันเนี้ยมันที่หนึ่งพือสกีกายนวันอังคารถ้าเปรียบเทียบวันคือตั้งแต่วันจันทร์จนไปถึงวันอาทิตย์คือเจ็ดวันนะ คือเขาเรียกว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอังคารเป็นวันแข็งเป็นวันแห่งการต่อสู้เป็นวันที่เกี่ยวกับความรุนแรงเนาะคือวันอังคารคือวันที่แข็งมากอ่าวันวันนี้คือวันอังคารนี้นะบางบางพื้นที่เนาะถ้าถ้าเป็นต่างจังหวัดสมัยก่อนนะถ้าเป็นวันอังคารคือวันนี้ถ้ามีมีการอ่าเสียชีวิตเขาจะไม่เผาวันนี้เด้เขาจะมีการเลื่อนวันนี้นะ วันนี้มันเป็นวันที่แบบแข็งไม่เหมาะสมในการเผาศพแต่อยู่นี้นะพี่สาวอารุ่มอร่วยกันได้เผาได้วันนี้เลขที่มันแข็งเลขมันเด่นของปีหกห้าคือปีนี้นะพี่สาวจะาเลขมันแข็งแล้วก็เลขมันเด่นที่อาจารย์เคยบอกว่ามันจะเด่นอยู่เลขตัวนี้เลข8ดเลขเจด ตรงกับวันพระด้วยนะคะอาจารย์เอสวัสดีอาจารย์ตี้หลวงผมแข็งทุกวันเลยนะของอาจารย์ตี้หลวงนี่แข็งมากสวัสดีอาจารย์ตี้หลวงเนาะพระอาจารย์ตี้หลวงนี่แข็งมากเลยนะอะไรแข็งวันพระวันอังคารวันแข็งเนาะเออนี่แหละที่อาจารย์บอกว่าเลขกําลังวันวันอังคารเป็นวันเป็นวันพระ วันพระก็ตกวันก,กับพระเนี่ยถ้าเราเราเราพูดถึงคําว่าพระพระสงฆ์หรือพระพุทธรูปเราจะตีเป็นเลขอะไรเจ็ดหรือแปดมันก็ต้องตีเป็นแปดถูกต้องไหมนี่คือเลขนี้เลยวันวัน,ว,นวันอังคารนี้เป็นวันที่กําลังวันคือเด่นแปดกับเจ็ดงามนะงามนะอืมสวยมากพี่สาวก็เห็นงูงูเป็นเจ็ดก็ได้ งูส่วนมักอาจารย์ตีเป็นเจ็ดนี่หรือจะเป็นเจ็ดก็ได้นะต่อไปพี่น้องจา๋าฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นี่คือฉลากนะอ่าใบฉลากลอตเตอรี่พี่น้องจา๋าใบใบฉลากลอตเตอรี่มันจะมีสองอย่างคือฉลากฉลากธรรมดาและก็ฉลากอ่าฉลากอ่า มันจะมีสองแบบเนะาะเขาเรียกว่าฉลากอะไรเงอ,อ่าฉลากแบบธรรมดาแล้วก็ฉลากการกุศลฉลากธรรมดาพี่น้องจา๋าหน้าหน้าลอตเตอรี่เนี่ยมันเกี่ยวกับอันเนี้ยเกี่ยวกับวันลอยกระทงวันที่แปดนะเกี่ยวกับวันรอยกระทงวันที่แปดแล้วก็อาจารย์เห็นในในรูปลอตเตอรี่นะในรูปลอตเตอรี่มีรูป พระจันทร์กลุ่มๆเป็นศูนย์นะมีรูปพระจันทร์ด้วยแล้วก็มีผู้หญิงกำลังลอยกระทงอาจารย์ฟังเป็นสีเนี่อาจารย์ตีเลขกเป็นสีเลยะส่วนฉลากอะไรฉลากกุศลการกุศลมันจะมีสองแบบเนีรูปรูปหน้าฉลากรูปหน้าฉลากพี่น้องจา๋ามันจะเป็นรูปเกี่ยวกับ ช่องปากเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับปากต่างๆปากเราเนี่ยนะปากเป็นอะไรอาจารย์ถามที่ว่าปากเป็นอะไรช่องปากช่องฟันปากเนี่ยเราเคี้ยวอาหารเนี่ยปากเป็นอะไรมันตีเลขเป็นอะไรตีเลขเป็นแปดปากเป็นแปดเลยเนี่ยเราเรามาสังเกตว่าฉลากสองตัวเนี่ยทำไมมันคล้ายๆกันจังเลยเหมือนกัน เหมือนกันมากแค่ฉลากลอตเตอรี่นะเหมือนกันนะนี่เนี่ยระวังเลียงก้งวดนี้นะอาจารย์ให้ดูคลิปทั้งหมดสามคลิปเนาะอาจารย์จะตัดคลิปปีนี้นะแมวแมวเคยได้แมวได้เลกเคยได้เลกแมวกับอาจารย์นะเลขแมวอาจารย์ไปเห็นอ่าอะไรติกตอกอาจารย์ไปเห็นติกตอกนะ ลาสามัคคีแตกขาอ,อาจารย์พี่สาลาสามัคคีแตกไหมเห็นปะคนที่อยู่ในกลุมอาจารย์เนี่ยช่วงนี้แนวทางเข้าปังปุริเย่มากนี่เห็นปะเนี่ยเข้ารูดด้วยนี่ลาสามัคคีเข้ารูดนะเข้ารูดปังปุริเย่นี่เข้ารูดนะนี่คือแนวทางสามคัคคีอาเล็กแมวพี่อาจารย์จะเล่าให้ฟังคือแมวสวยอาจารย์สนใจคือเรื่อง,เร,อง,เ,รองเรื่องแมวตัวเนี้ย เ,เรื่องแมวแมวพี่สาวแปลกเนี่ยอ่าให้ดูวิดีโอเลย่ะทุกคนดูวีดีโอเปิดเสียงให้ด้วยนะอาจารย์มั่นใจแมวตัวนี้เลยออะดูวีดีโอก็แล้วกันนะคือไม่ต้องพูดให้ดูวีดีโอเลยดูวีดีโอนะอะดูแมวตัวนี้นะดูแมวสังเกตแมวตัวนี้ดีๆสังเกตแมวตัวนี้ดีๆมันทำอะไร มันเหมือนไปไปกุ๊กกัวอยู่ตรงป้ายทะเบียนเนี่ยไปทําอะไรแมวดูแมวนะแล้วท้องดูท้องมันใหญ่มากมันเหมือนจะคลอดแล้วนี่เจ้าของรถเขาได้มาเจอพอดีอาจจะเป็นแมวเขาก็ได้เราก็ไม่รู้นะเนี่ยเราได้เราได้เคยได้โชคกับแมวนะเอาเอาใหม่นะเอาใหม่นะดูใหม่นะดูท้องแมวท้องแมวใหญ่มากมันเหมือนจะคลอดลูกไหม มันจะทำอะไรตรงป้ายทะเบียนไหม,ม,มท,ท้องมันใหญ่มากคือเจ้าของรถก็เลยถ่ายทะเบียนเอามาแบ่งปันให้ทุกคนดูว่าทะเบียนงวดนี้มันทะเบียนอะไรเนี่ยวิสาวดูทะเบียนรถนะสองหกแปดศูนย์งวดนี้เนี่ยคือเกอถือว่ากา็ถือว่าเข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 าแบ่งปันโชคลาภเนาะถือว่าคำว่าแบ่งปันเลขเมวมวันทะเบียนสองหก แปดศูนย์เนี่ยนี่คือเลขแมวอาจารย์ก็เลยว่างวดนี้นะงวดวันที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์คิดว่าเลขเด่นนะเลขเด่นสําหรับสายวิ่งคนไหนชอบวิ่งนะพี่น้องจา๋าคนไหนที่ชอบวิ่งหนักๆอาจารย์ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์จัดได้เลยไดนะ้พี่น้องจา๋ามันน่าจัดวิ่งเลยนะหลักอะไรดีหลักแปดนะี่พี่น้องจา๋า เนี่ยหน้าวิ่งไหมแปดแปดกำลังวันแปดเด่นมากแปดเลขแมวยังมีแปดเลยเนี่ยแปดถือว่าเป็นกำลังวันที่เด่นที่สุดนะสายวิ่งสายสายวิ่งวิ่งเลยนะพี่สาวจวดเลยพี่น้องเตรียมตัวชวดเลยนะงวดนี้ส่วนชุดเต็มของอาจารย์จะปล่อยให้แผดนี้นะอันนั้นคือวิเคราะห์ให้ฟัง ต่อไปนี้นะงวดนี้คุณดูชุดนี้เลยคุณอย่าพึ่งกระพริบตาแล้วคุณแคบไว้เลยนะขอนาใจคนละหนึ่งแชร์ต่อไปนี้นะดูชุดเต็มรัฐบาลไทยอาจารย์กอได้เลยนะเอามาแบ่งปันเอามาแจกแฟนกับแฟนเพจนะวันนี้โสตายไหมนี้โสตายไหมคะอาจารย์อาจารย์ว่าโสตายเลยนะจัดเต็มที่เลยพี่น้องจา๋ามีมีข้าวไหม เอาไปขายข้าวเม่ญ่าเลยนะคนไหนจะลักข้าวเม่ญ่าไปขายเตรียมตัววันนี้งวดนี้นะเพราะว่ามาแน่นอนนะเลขที่อาจารย์มอบไห้งวนันี้มาแน่นอนอ่ะพี่สาวจะพร้อมดูรัฐบาลไทยอาจารย์พร้อมๆกันเนาะแบ่งปันแล้วก็ฟาดเลยนะแบ่งปันแล้วก็ฟาดเลยงวดนี้ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกห้า แจกนะอาจารย์พร้อมแจกนะอ่ะงวดนี้ตัวรองเด่นศูนย์จ้ะศูนย์มากี่เปอร์เซ็นลอยเปอร์เซ็นนะเลขศูนย์เนี่ยงามนะระวังเลขศูนย์ดีๆเลขศูนย์เนี่ยช่วงนี้เลขศูนย์ตัวนี้เป็นเลขไหลอยู่เลขมันกำลังเป็นเลขไหล เออเลขไหลเพราะว่าไหลกี่งวดลวไหลสามงวดอ่ะศูนยไหลสามงวดอยู่ไม่แน่งวดนี้อาจไหลต่อเรายืนศูนย์ไว้ก่อนยืนศูนย์ไว้ก่อนล้านเปอร์เซ็นต์นะถ้าคุณคิดว่าไม่มั่นใจเตรียมสากไว้เลยสากไว้ทุบหามค่อยเลยนะเห็นที่ไหนก็ส่งสากไว้ให้อาจารย์เลยไว้ทุบหามอาจารย์เลยถ้ามันไม่แม่นจริง นะอาจารย์ว่ามันมาเด้คุณพร้อมแค่นั้นแหละนะพร้อมกดนี้ปรดสินกบอาจารย์นี่ทกัณมีไหมนะนี่นอกระบบมีไหมเนะี่ยอาจารย์จะพาพิาพกดนี่พร้อมๆกันในรัฐบาลไทยงวดน,นี้อ่ะมาดูสองตัวดูทีละตัวนะแล้วจะวงกลมให้ดูทีละเม็ดเดี๋ยวจะวงกลมให้นะจะได้ให้ไปอัดเต็มที่นะ้องพี่น้องจา๋าคุณจะได้อัดถูกเม็ดที่หนึ่ง อ่ะศูนย์สี่ศูนย์สี่สวยไหมต่อไปพี่น้องจา๋าอ่ะศูนย์เจดอาจารย์วงไปเลยนะอาจารย์ฝันว่าไฟไม่ลดค่ะอาจารย์กเก้าสโอ้ยพอดีเลย07พี่น้องจา๋าพี่สาวฝันปุ๊บ อาจารย์ก็เขียนปั๊บพอดีเลยฮโอ้ยมันตรงกันเลยตรงกันเลยเนาะเออโชคดีเด้พี่น้องจา๋าฟันแบบนี้มีโอกาสมาปังที่สุดเจ็ดอาจารย์ก็ได้นะฟันลักษณะตรงกันกับที่อาจารย์ฟันเป๊ะพอดีเลยนะโอ้พี่น้องจา๋าไม่แน่อาจบาก็ได้เนาะดูต่อพี่น้องจา๋า 03. 03 03มาแล้วปล่อยทีละตัวนะเดี๋ยววงกลมให้ นะไม่ต้องกลัวนะว่าเลขเยอะเลขน้อยเดี๋ยววงเน,น้นๆให้เลยแลนะสวัสดีหนึ่งพันท่านที่มาดูเด้สดต่อไปเม็ดนี้ก็สวยศูนย์เก้าพี่น้องจ๋าศูนย์สี่ตรงกับเลขลูกสาวบอกค่ะอาจารย์งามไหมงามไหมสวัสดีหนึ่งพันท่านตัวเน้นอาจารย์นะภายในสี่ตัวนี้อาจารย์เลือกมาตัวเดียว อาจารย์ดึงมาตัวเดียวพี่น้องจา๋านะดึงมาตัวเดียวคือตัวเน้นให้ตัวอัดศูนย์อะไรศูนย์สี่อ่ะแค่นี้นะแค่นี้เลยฮะศูนย์สี่ระวังนะเพราะว่ามันไม่มารัฐบาลไทยนานแล้วเพราะว่าตัวอื่นเขาออกหมดแล้วศูนย์หนึ่งออกแล้วศูนย์สองออกแล้วศูนย์สามออกแล้วข้ามไปที่ศูนย์สี่ แล้วก็00์กนถ้า00นี้เอา04สีกว่าหลัก0ตัวอื่นมาหมดแล้วเหลือหลักตัวเนี้ย04อาจารย์มักตัวนี้มากตัวนี้เลขอะไรเลข8นี่คือตัวเด่นเลยถ้าเป็นสายวิ่งจัดหนักล้านเปอร์เซ็นต์ อเนี่ยถ้าคนหนคิดว่ามีทุนมีทรั์นิดนิดหน่อยมีทรัพย์เพิ่มที่จะรอจะวิ่งคนใดที่เป็นสายวิ่งนะ่ะมันต้องมีอาจารย์ว่าต้องมีคนที่ชอบวิ่งในในใจอาจารย์นะตั้งแต่อาจารย์มาทําบุญทอดกระถินนะใจอาจารย์ไปจดจอ่อยู่ตัวนี้มากหัวใจอาจารย์เทไปที่ตัวนี้มากเลยแถมดอกให้อีกนะจัดดอยเขาอีกเลย วันนี้เตรียมตัวเลยปังๆนะอัดอะไรค่ะอาจารย์เราก็ดึงขึ้นมาอัดเลยเนี่ยแปดศูนย์อัดเข้าไปวงไม่ค่ะอาจารย์เนี่ยตัวเน้นมันจะวงแค่สี่เม็รเนี่ยเห็นปะ่ะเ,เลขอาจารย์เนี่ยมันจะมีตัวเน้นตัวหนักคือตัววงกลม ส่วนใหญ่มันจะมาชุดแบบนี้นี้นะมั่นใจมากนะค่อยมั่นใจแห่งเนี้ยพี่น้องจา๋าคนไหนไม่เชื่อกันแล้วแต่เขาเพราะว่าอาจารย์มั่นใจแห่งนะอา้าวเม็ที่หนึ่งแปดอะไรแปดสามอา่าบางคนถูกใจแล้วแปดสามกับอาจารย์ <c oughs> พี่น้องจ๋าอุ้ยบางคนอาจารย์เขียนแปดสามถูกใจเลยโดนใจก็มีเห็นปะ เลขมันสวยเด้เออเลขมันสวยนะอ่ะดูไปต่อไปพี่สาวนี่คือชุดเต็มเดี๋ยววงให้ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์อ่ะแปดหนึ 8, ่งนะเออดูต่ออะแปดเก้า พร้อมปดหนี้อะดูทีละตัวนะเลขสามบนตรงพร้อมปดหนี้เม็ดที่หนึ่งนะสี่แปดศูนย์ไม่มาก็ปล่อยผ่านแค่นั้นแหละนะเจ็ดสี่แปดนะอ่ะพี่สาวชอบป่ะเจ็ดสี่แปดเม็ดที่สองม่2สองเม็ด นะอาจารย์มี2เมตรต่อไปเลขวงในมี2เมตรเด้เลขวงในมี2เมตรเบสที่1นะดูทตละตัวนะเดี๋ยวอาจารย์จะวงกลุมให้นะ407ก็สวยสวยเหมือนกันพี่น้องจ๋ามันเล็กสวยเดีอ่าอันนี้คือจะเป็นเลขวงกลมนะ ดูเม็ที่1 4, 8, 4. นึ่ C แปนี่อาจารย์ก็จะวงกลมให้นะสำหรับสายเจาะเน้นหนักเนี่ยพีาาย่สาวจ๋าฟังอาจารย์นะเออเลขอาจารย์เนี้ยสำหรับสายเจาะตัวนิ้นตัวหนักทุนน้อยงบน้อยดูวงกลมเอาแค่นั้น นะดูเลขวงกลมเอาเท่านั้นนะบางคนบอกว่ามันเยอะมากอะไรคะคณนะอันนี้อาจารย์นินให้แล้วอาจารย์จัดแบบกระชับไม่แล้วขอให้คุณมีใจที่จะไปจัดเท่านั้นเนาะใช่ปะขอให้คุณมีใจไปจัดเท่านั้นเพราะว่าเลขที่อาจารย์วงให้คือเน้นสุดๆแล้วนะเน้นเต็มที่มากเลยนะขอให้คุณไปฟาดแล้วปลดหนี้ดีใจที่สุดงวดนี้ขอให้เข้า,ขาในบุญขดถิ่นที่อาจารย์ทํา นันแหละต่อไปเม็ดสุดท้ายพี่น้องจา๋าฟาดเลยนะเม็ดนี้สวยเดย้อาจจะอั้นก็ได้เม็ดนี้อาจมีอั้นเด้รับประกันว่ามีอั้นแปดห้าแปดห้าพี่น้องจา๋าอั้นไหมเดขตัวนี้มีอั้นไหมเนี่อาจจะอั้นเนตตัวเนี้นี่เห็นปะอาจารย์วงให้นี่อาจมีอั้นเด้นะสวยเดย้วิ่งอะไรค่าอาจารย์เด่นแปดวิ่งหลางเปอร์เซ็น คุณชอบแปดก็ได้ชอบสูงก็ได้เพราะว่าวิ่งสองตัวเวลาวิ่งวิ่งตัวเดียวคุณเลือกตำแหน่งแปดก็ได้แปดนี้อาจารย์มั่นใจมากนะส่วนตัวเน้นแปดศูนย์ศูนย์สี่แปดห้าแปดสี่แค่นี้ฟาดหนักได้เลยนะฟาดหนักได้เลยนะงวดนี้ฟาดเต็มที่ได้เลยนะปังปังปุริเย่พี่น้องจา๋นะะะานะรัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้ปังไปเลยเพราะดหนี้ด้วยกันสามตัวตรงอะไรค่าจาน์นี้ชุดสามตัว ชุดสามตตรงที่อาจารย์มอบให้ก็สวยนะเออขอบพระคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์รัฐบาลไทยวันนี้อาจารย์ปล่อยนี่คือชุดเต็มมีชุดเดียวนะคุณพร้อมลุยคุณพร้อมฟาดได้เลยนะเออยามเขาทวงไม่มีเราก็หลบเขาเท่านั้นแหละฮ่าเราก็อย่าไปเจอหน้าเขาเนาะเอาพี่น้องจา๋าฝากแคปเจอร์จาร้าพี่น้องจา๋าแคปเจอร์เอาเลยรัฐบาลไทย